สวัสดีค่ะป้าออนำโช
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค เลขตารางเขาเนาะ
ค่ะ
ช่องเลขจับคู่กับเขาอันมาค่ะ
เลขจับคู่
DNA เก้าของป้าอออยู่ใส่หึ
เลขวิ่งมันจับคู่
จับคู่ออกพร้อมเนาะ
ค่ะจับคู่ออก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเปิด DNA นี่เด
อืม
พ่อจะผู้ให้ถือบ่
จับคู่ให้เจ็ดแปดหกแล้วก็เจ็ดหกหนึ่งเขาอยู่ด้วยค่ะเนาะตาตัดเล่นสองตัวเนาะ
นี่เนี่ย
จับสามตัว
ค่ะจับสามตัววิ่งหกกับเจ็ดด้วย
วิ่งเจ็ดวิ่งหกคันเดเห็นบ่แล้วให้ เข้าเลย
ค่ะ เลขตารางกะงวดนี้มาสองตัวเนาะปออเนาะจับคู่สองตัวไม่เข้า
ให้ FC จับเอาเนาะเฮาบ่เก่งทั้งจับคู่บ่ถนัดทำตารางได้อยู่
ค่ะ
เสี้ยหน่อยก็ไปจับให้อยู่ก็ถืออยู่หันบ่ได้เอามาลง
ของเซียนน้อยบ่ไม่เฮาซื้อเนาะ
อ่าหันหัน
เอาไปใส่กันกับของเซียนน้อยเขา
เจ็ดแปดหกพี่แต้มเดียวเกือบแตกสามตัวเนาะ
จ้ะ
งวดนี้ล่ะงวดมันสิแตก
ค่ะ
งวดใหม่นี่
มี FC คอมเมนต์มาอยู่ เขาแน่นอนงวดนี้ว่าซั่นเด้
เอาลงเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ เขาทุกงวด
ค่ะ
เนาะเลข
แต่เราสิจับถือบ่
เข้าทุกงวดค่ะ
ในตารางนี่ติ
นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ให้จับออกไปเอามันเพราะว่าป้าออก็จับบ่เก่งเนาะ
เอาปากกามาไว้ถ้าวง
ค่ะ
จับบ่เก่งแต่เฮ็ดได้อยู่ต้องให้ให้ FC
เดี๋ยวหนู หนูขอลอกคำในเด้อบัดนี้
ค่ะ
ใส่กับสมุด
ลอกค่ะ ลอกเอาลอกก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังพอถือไปนำอธิบายไปนำก็ได้เดี๋ยวหนู
เอางามอยู่ดอก
อ๋อ
ลอกไปนำก็ได้
จะลอกบ่
ลอกไว้ซื่อๆ
ลอกไว้
งามอยู่
อธิบายพอออกอธิบายไปเลยค่ะ ว่าจังไหนจัง
เอาเว้าโลด
อ่าอธิบายคือ
ไหนค่ะ เดี๋ยวหนูนั่งจด
คือเลขในตารางเนาะค่ะ มีหกตัวนี่มีศูนย์มีเก้าแปดเจ็ดหกห้าช่องนี้มันจะเป็นเลขหลักร้อย งวดก่อนมันเป็นเจ็ดกับมาแม่นบ่ค่ะ หลักร้อย
แม่นแม่นค่ะ
งวดก่อนไปหันเป็นสี่กับมาสี่ห้าสามเนาะงวดวันที่สามเอ็ดบ่
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเอ็ดที่ผ่านมา แล้วก็งวดหมู่บ้านนี่ก็เป็นเจ็ดกับมาค่ะ
กลับมา มันเป็นเจ็ด
เฮาให้วิ่งวิ่งตรงนี้นี่นี่นี่คือดีเอเก้าเนาะนี่
ค่ะ
เฮาให้วิ่งตรงนี้นี่ วิ่งไปที่เจ็ดกับหกนี่ มาน้ำกันเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามาล่างเนาะแต่ว่าเจ็ดเป็นหลักร้อยมาบน
คือหน่อยหน่อยสิมาลาง มีงวดนี้ล่ะค่ะมาลางเนาะ
ค่ะ แต่ว่าอยู่นี่มันจะเป็นหลักหน่วยตลอด
ค่ะ
ช่องนี้ชอบเป็นหลักหน่วย
แต่ว่างวดนี้สลับ
ยอดนี่สลับ สลับก็มาเป็นหลักหน่วย
มาเป็นหลักสิบ
มาเป็นหลักหน่วยอยู่ที่
เจ็ด
โอ้สลับเนาะมันกลับมันกลับคันลงล่างมันจะกลับ
เพิ่นมาสลับเป็นหลักสิบ แมน
ส่วนมากมันสิอยู่บน
ค่ะ
เลขนะนี่คือจังสี่เนาะค่ะ
นี่ละตัววิ่งเพิ่น
เป็นหลักร้อยนี่หกเป็นหลักร้อยพอออกก็ได้จับหกศูนย์ห้า เอาหกหาก็ได้แล้วแต่ผู้สิมัก
คือบางหันมันก็มาจับคู่กัน
ให้ FC ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนก็สี่ห้าสามงวดวันที่สามเอ็ดคือเป็นหลักร้อยคือสี่ดีเอ็นเอเก้าก็มีได้นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะให้เราสังเกตว่าช่องสุดท้ายนี่
ชอบอย่างมาหลักหน่วย
เป็นหลัก หลักร้อยกับหลักหน่วย
ค่ะ
ค่ะ
คันลงล่างมันจะกลับ คืองวดวังหันที่ห้าให้วิ่งนี่ล่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสูตรบนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากสิเป็นบนมากกว่า
เป็นบนมากกว่า
คันมาล่างนี่ก็บ่รับประกันว่าสิไปหน่วยหือสิบ
ค่ะ
สลับได้
มันก็สิสลับกันอยู่
ค่ะ
ช่องสุดท้าย
เอาให้สังเกตเอาเนาะค่ะ
ให้สังเกตเอา FC เพิ่นสิจับเอาดอกนี่คันเพิ่นเห็นแล้วนี่
ค่ะ
เฮาก็จับให้ไปตามนี่ล่ะตามตารางเนาะค่ะนี่
กากบาทหกเจ็ดนี่ไว้
โอ้เพราะมันออกไปแล้ว
บ่แม่น
มันออกไปแล้วเพิ่
เนาะค่ะ
มันออกไปแล้วว่า
นก็เลย
ก็เลยตัดเนาะ
สิจับ
ก็เลยตัดตัดออกให้มันเหลือหน่อยตัวลงก็เก่า
ตัดออก จ้าอันนี้จับจับเต็มเต็มๆนี่นี่
ค่ะ
คันบ่จับเต็มจับสามตัวหนึ่ง
อ๋อ อันนี้ก็คือจัดเต็ม
เออถ้า
ชุดเต็ม
ถ้าบ่เต็มเฮาก็สิจับหลักนี่
ค่ะ
หามานำกันแปดนี่คือตายแล้ว ตายแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วว่างหัน
บางหันมาแล้ว
ก็เลย ได้ตีตาย
เทียก่อนก็อยู่ช่องนี้
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดก็มาดิว่างหันหัน
นี่เห็น
แม่น
บ่ตี
บ่นี่นี่นี่ดีเอ็นเอเก่านี่เก้าตายแล้วไม่จับนี่
ค่ะ
อ๋อ
จับเอาแตานี่ ดีเอ็นเอเก่า
โอ้ตอนนี้แปดมันตายก็เลยไม่จับคู่แปด
มันก็เป็นที่เนี่ย
อันนี้แปดตายบ่บัดนี้
ไปตามสูตร
อืมเพราะ
อัน
ค่ะ
ว่าแปด
นี้แปดตาย
คันมันมาบางหันแล้วคือตายบ่
เออ
แปดกับเจ็ดมันมาน้ำกันได้บางนึงค่ะ
อันนี้บ่เข้าใจที่ป้าออตีว่าจัง
เออ
แม่นค่ะ
ไดก็
นี่แล้วนี่ ที่ป้าบ่จับเอานี่เห็นบ่
คือว่า
นี่ นี่ป้าบ่จับเอาก็คือว่าเก่ามันมาแล้ว
ก็มันออกแล้ว
เก่ามันบ่แห้งมันออกแล้ว
อ๋อ
ลืมอธิบายให้
ก็ก็งวด
FC ฟังว่า ช่องนี้ไม่ค่อยเอา
ค่ะ
ศูนย์ก็บ่เอาบัตรสุดท้ายมาฝันเห็นพ่อบ้าน ว่าขี่รถสิบล้อก็เลยมาเพิ่มนี่
ใส่ซื่อๆค่ะ
ใส่ซื่อๆเพราะว่าอันนี้คิดว่ามันสิมาจั่งสินะเฮากัน
เอาสมมติว่าเนาะค่ะ เอาลงซาบัดเนี่ยตัวทั้งหน้าสิสิ
เออ เออ สมมุติว่าเอา
สิ ขอถามแหน่
ถามหยังถามมาเลยค่ะ
แปดคือว่ามันมาบางหันบ่ได้ว่าตาย
เก้า มาบางหันเฮาคิดว่ามันสิบ่มา
โอ้คันผู้ใดมักก็เอาได้คือเก่า
ในสูตร เอาได้คือเก่าคันผู้ใดว่า มันไม่ตายนะหา
มันบ่ตาย
FC ว่า
อืม
แล้วเจ็ดล่ะค่ะ
เจ็ด
เจ็ดมันก็มาที่เมื่อกี้
เจ็ดก็มามันมาได้คือเจ็ดสองนี่เห็นบ่สองเทีย
คือจังซี่เข้าใจแล้วเด้อบันป้าออเว้าให้ฟังนี่
ค่ะ
คันช่องทางหลังบ่เป็นหยัง
อ๋อไม่ตาข้างหน้า
ค่ะ
มันอาจจะมาแบบนี้ก็ได้หกเจ็ดห้านี่
อืม
นั่นล่ะ
หกเก้าห้านี่
อื
อืมคันช่องทางหน้านี่
ป้าก็เลยจับเอา
ม
คันมาแล้ว
แบบนี้ให้ค่ะนี่
คือตาย
คือถือว่าตาย
อ๋อ
ช่องกลางเด้
บานนี้ศูนย์มาแห้งกว่าหมูก็เลยเอาศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่
อืม
จับมาให้ซื้อนี่
อืมเอาเข้าใจแล้วคือกัน
ค่ะ เข้าใจเข้าใจ
คัน FC บ่มักก็เอา
ก็จังว่าหั่นตัวก็เลยถามเจ็ด
จับให้หาหกก็ได้นี่นี่ห้าหก
ช่องช่องทางหลังบ่เกี่ยว
ห้าหกมันมา
อ๋อ
ค่ะ
ด้วยกันอาจจะเป็นล่างจังสีนะ คือมันมาบางหันหก
ค่ะ
อ่าโอเคเข้าใจแล้วบัดนี้
เจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ
เสี้ยนน้อยคือเข้าใจไว้แต่คำนวณเลขนี่หึ
แม่นแล้วของเซียนน้อยเป็นเซียนเอาไปใส่กันได้เจ้าน่ะ
เออ เส้นหน่อยเป็นเซียนเอก
ให้เซียนน้อยจับให้
หนูเป็นเซียนฝันอย่างเดียวหนู
ค่ะ
จ้า
แล้วสิจับให้ดอกค่ะงวดนี้
งวดนี้ให้เซียนน้อยจับให้เนาะค่ะงวดว่างหันเพิ่นก็
ว่าหันกระจับให้เขาตรงๆเลย
เข้าตรงๆ เอาไปใส่กันค่ะ เลขตารางนี่ของป้าออนำโชคนี่
จ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิจับให้
ค่ะ คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
จับให้
เอาลงได้เนาะค่ะ
บ่ค่ะ แคปก่อนค่ะ
แคบบ่เอา
จะลงมาเลยได้
เอาลงบ่ทันใดเลยอยู่สามนาที
ชัดบ่ค่ะชัดบ่
เดี๋ยวสามนาทีค่ะ
ค่ะ
ชัดค่ะ
ชัดเจน
ถามถามได้เด้อค่ะนี่ ถามได้
ชัดเจนค่ะ
โอ๊
สนใจถามได้
ตอนนี้ป้าอ๋อยังบ่วง
ทักมาได้
อันนี้คือปล่อยชุดเต็มไปก่อนเนาะ
สิให้วงบ่สนะชอบส่วนตัวน่ะ
วงเลยบ่
วงเลยบอกให้สิท่า
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ป้าอ๋อเด้อ
ใจบุญ ใจบุญใจวงพร้อมบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวง
เนาะ
รอกลางๆเนาะ
ให้
ค่ะเอากลางโค้งดีกว่า
แมนค่ะแมนค่ะคลิปหน้าค่อยวง
คลิปหน้าค่อยวงเนาะค่ะ ว่ามักตัวใด
ค่ะ
ให้มันเข้ากับความฝันก่อน
หาหาฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ไปพิจารณาคักๆซะก่อน
พิจารณาก่อนว่ามันสิมาแบบใด
ค่ะ
แมนค่ะ
จ้ะ บ่เอามาเพิ่ม
งามอยู่เล็กวันนี้
งามบ่มักน้ำบ่นี่
งามอยู่
มักค่ะ บางคนก็ว่าบ่เห็นตัวบักใหญ่หนึ่งซูมเอาใหญ่ๆ
โอ้ย ตัวใหญ่
เอาเอา
นี่กันนะ
อยู่เด้ค่ะ
ใกล้บ่ค่ะนี่
ซุ่มจนเต็มจอแล้วเด้
ค่ะ เอา
ชัดบ่ค่ะนี่ชัด
นั่นละ
เลขเลขวิ่งมีศูนย์กับห้าเนาะ
บ่ ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ในเลขวิ่งปะออกมันก็จับคู่กันออก ส่วนในเลขในแต่ล่างนี่ค่ะ มีหกตัว
ค่ะ
มีศูนย์มีเก้ามีแปดมีเจ็ดมีหกมีห้านี่แหละค่ะนี่ จับคู่ก็ตามที่ปะออจับให้นะมันหลายตัวว่างเที่ยมันก็เจ็บข้ออ่าน
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดี๋ยวหกตัว
แต่ว่าแต่ว่าช่องนี้ FC สิรู้จักอยู่ว่ามันชอบมาหลักหน่วย
หกตัว
ค่ะ
ถ้าเป็นบนหลักหน่วยตลอด
แต่แต่ตอนนี้เลขเลขมาสูงเนาะ
คือหาสามนี่ล่ะสี่ห้าสามมันจะมากสิค่ะ
ค่ะ ของพรรษาเลขสูง
ค่ะ
แปดสองหกเจ็ดเนาะ
เลยเครื่องเนาะ
อืม
ค่ะ
เลยครึ่ง
ค่ะท่านผู้ใด FC เพิ่นมาไก่เพิ่นจับเอานี่เด็กน่าจะล่างลงให้แล้วบาดนี้ ชัดบ่
ชัดเจนค่ะชัดเจน
เสี้ยนน้อยชัดบ่นี่ บุญพารวยชัดบ่
ชัดค่ะ ซูมใหญ่มากเลยจนเห็น
ค่ะ
เอาเต็มจอพ่อรอพุ่นละ
จนเห็นแต่แขวป้าออแล้วค่ะ
ค่ะ
เอาซื้อนี่พอดี
ออกหน้าบ่สิบังไว้
อ๋อแม่นซูมให้แม่ FC เบิ่งค่ะ
ซื้อปากพอดี
อ่า
ซูมให้แม่ FC เบิ่งอย่ามันบ่เห็นเนาะก็เอาแบบใหญ่ๆ
โอ้มันซื้อปากบ่โอ้ยเอาขึ้นมาก่อน
เอาออกกันดิ
เออ เอาออกก่อน เอาลงได้เป็นบ่ค่ะนี่
ถือข้อมัน
อืม
เอาลงได้ค่ะ
อาเทียมีผักติดเขียวก็เลยสิเห็น ซุ่มคักปวด
เออ
เห็นให้เห็นเม็ดสิวหลุมสิวไปเลย
เดี๋ยว บาดใกล้มือก็สิตัดออกน้ำต้นให้มันเหลือหน่อยๆตัว
อื
นี่เอาชุดเต็มให้ซื่อนี่ตัดค่ะก็บ่มีหยังเนาะค่ะก็ฝากซ่องป้าอ่อนเด้อ
ม
FC ทุกท่านป้าออนำโชค กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ
ค่ะผู้ใดชอบคลิปนี้เนาะค่ะก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวป้าออสิจัดการให้เนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทุกช่องแน่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะเซียนน้อยพารวย น้องพุทโธ
ซอเขียวพา
ซ้อเขียว
โอ้ซ้อเขียวพารวย
รวย
โอ้ยเปลี่ยนช่องใหม่
ค่ะ
อย่าลืมเด้อค่ะ FC ทุกท่าน
เปลี่ยนช่องใหม่เป็นซอเขียวพารวยแล้วนะคะจากพุทโธ
ค่ะสุดท้ายนี้กับป้าออขอให้
พาโชคค่ะ
คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง FC ทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ
ค่ะ
ลำลำรวยๆงวดสิมาให้ถูกหวยทุกคนเด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อบัดนี้ก็สิรบกวนป้าออแค่นี้ตัวบัดนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณป้าออหลาย ๆ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ